สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตามสัญญาเลยค่ะ ขวัญจะมาอัปเดตการรดน้ำต้นไม้ หรือผักที่ขวัญเอาเข้ามาในบ้านให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าในการรดน้ำผักขวัญใช้วิธีไหนบ้างนะคะ ก็การรดน้ำก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ อาทิตย์หนึ่งขวัญอาจจะรดอยู่ประมาณ2ครั้ง หรือไม่ก็แล้วแต่ว่าขวัญจะเช็คดินดูอีกทีนะคะ ว่าถ้าเกิดว่ามันแห้งเกินไปขวัญก็อาจจะเพิ่มน้ำเข้าไปให้นะคะ แต่รดนี่การรดนี่จะไม่ฉ่ำมากนะคะ ก็จะรดแบบว่าน้อยๆนะคะ ให้เขาซึมลงไปทีละน้อย แล้วก็ให้ดินมันยังชุ่มชื้นอยู่นะคะ ส่วนวิธีการให้อาหารนะคะ วันนี้ขวัญก็จะให้อาหารเขาด้วยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารออร์แกนิกนะคะ ซึ่ง มันทำมาจากพวก กระดูกของปลา แล้วก็เป็นมูลสัตว์ เป็นมูลขี้ไก่นะคะ เป็นส่วนในส่วนผสมของมันคร่าวๆนะคะ ทุกคนก็เป็นสูตรออร์แกนิกนะคะ ขวัญก็จะเอามาผสมน้ำแล้วก็ใส่ในบัวนี้นะคะ ก็คือ ตามสูตรเลยนะคะ ขวัญก็จะเอาตามสูตรในขวดนี่เลย ก็คือน้ำประมาณเนี้ย ก็จะใช้ ครึ่งฝาตรงนี้ประมาณ 14 นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามารดน้ำไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ ขวัญจะ ทำให้ดูนะคะ ว่าขวัญใช้วิธีไหนบ้างนะคะ เวลาขวัญรดลงไป ในกระถางผักนะคะ เดี๋ยวขอผสมน้ำกับอาหารมันก่อนนะคะ เขย่าขวดก่อนนะคะทุกคน ค่ะ ขวัญก็จะ เทลงไปในบัวนี้นะคะ น้ำขวัญเอาใส่ลงไปนิดนึงแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นพอขวัญก็จะตวงอาหารมันลงไป กลิ่นทุกคนเอ้ย เหมือนกลิ่นแบบว่า นั่นแหละ ขี้หมูขี้ไก่แช่น้ำนะทุกคนเอ้ย ตามส่วนของมันเลยนะคะ 14 ครั้งเนาะขวัญจะใส่เข้าไปแล้วก็ถึงจะเอาน้ำตามลงไปนะคะ โอ้โห ทุกคนเอ้ย กลิ่น สุดยอดอะ 2 3 ตอนนี้ก็ได้ปริมาณของ อาหารมันครบแล้วนะคะ 14 ช้อนเนาะ ถ้าคิดเป็นช้อนโต๊ะก็จะประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ทุกคน แล้วก็ขวัญก็จะเอาน้ำเปิดใส่ลงไปเลยนะคะ เหมือนให้มัน ผสมให้ในตัวเนาะ เดี๋ยวขวัญจะหาอะไรมาคนนะ อาจจะหาไม้อะไรสักอย่างมาคนนะทุกคน แต่ว่าเปิดน้ำให้แรงๆให้มันผสม ให้นะคะ ก็จะให้น้ำขึ้นมาประมาณนี้นะคะทุกคน เอาจริงๆผมก็กะกะเอาเนาะ อาจจะมีเหลื่อมล้ำไปนิดนึง เอาละค่ะทุกคน ขวัญจะใช้ไม้คนก่อนนะคะ ให้ ส่วนผสมมันเข้ากับน้ำเนาะ บริเวณโซนนี้นะคะทุกคนมันก็จะเป็นโซนในครัวนะคะ ที่ขวัญเอาเข้ามาบ้านบางส่วนนะคะ มันก็จะมีต้นมะกรูดนะคะ แล้วก็ต้นพริก ต้นกะเพรานะคะ แล้วก็มีอะไรก็โดยหลักๆก็จะเป็นพริกนะคะ แล้วก็ใบแมงลักเนาะแล้วก็โซนตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นต้น มันนี่ทรีนี่เห็นไหมสวยงามมากทุกคน เนี่ย เดี๋ยวขวัญก็จะเอาน้ำรดเขาก็คือหนึ่ง บัว น้ำหนึ่ง บัวตรงนี้ อันเนี้ยขวัญจะลดให้พอดีกับ ผักที่อยู่ข้างในนี้นะคะ เรามาเริ่มรดตรงนี้ก่อนเลย ขวัญก็จะรดไปรอบๆนะคะ จะพยายามไม่รดตรง ปลายยอดตรงใบเขานะทุกคน ขวัญก็จะเอารดลงดินไปเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะกรูดนะคะ ส่วนใบเขานี่นะคะ ขวัญก็จะใช้สเปรย์น้ำ ฉีดเอานะคะ เพราะว่าถ้าเห็นเขาแห้งๆขวัญก็จะสเปรย์น้ำฉีดนะ อันนี้ต้นพริกเนาะ ให้ทั่วๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นพริกเนาะ พยายามจะไม่ให้มันเลอะนะทุกคน ทุกหยดของน้ำ ใช้ให้มันคุ้มที่สุด เหมือนเราให้อาหารเขาบ้างเป็นบางครั้งนะเนาะ แล้วก็ ส่วนแสงแดดนี่เขาก็ได้บ้างนะคะ เพราะว่าบางวันก็ไม่มีแดดเนาะ นี่ก็จะเป็นต้นพริกนะคะทุกคน อันนี้ขวัญไม่ได้รดหลายวันแล้วก็จะให้มันชุ่มนิดนึง แล้วก็ต้นพริก รดนี่อีกหน่อยนึง อันนี้ก็จะเป็น กะเพราขาว ให้เขาชุ่มๆหน่อย ที่เหลือก็จะเป็นต้นมันนี่ทรีนะคะ ต้นนี้งามมากอะทุกคนขึ้นซะแบบเป็นพุ่มใหญ่เลย เนี่ยเอาหยอดไปนิดๆ ส่วนต้นนี้นะคะทุกคน ขวัญได้มาจากเพื่อนที่เท็กซัสเนาะ มีแต่ใบดอกไม่ขึ้น ลดไป อันนี้อ่ะคือเขาไม่ค่อยจะต้องการน้ำเยอะเท่าไหร่เนาะขวัญก็ บางทีอาทิตย์หนึ่งหยอดให้เขาทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ต้นมันนี่ทรีขวัญก็จะใช้สเปรย์ น้ำเปล่านี่แหละ ฉีดตรงโคนเขานะคะ ไม่ให้โคนเขาแห้งเนาะ แล้วก็ใบนะคะ ฉีดตามใบ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็ไล่ฉีดตามใบเป็นบางครั้งไม่ให้เขาแห้งมากอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ แต่ก็ไม่บ่อยนะคะทุกคน ส่วนมากก็จะ บางทีผมก็จะสังเกตว่าเขาแห้งผมก็จะฉีดให้เขาทีนึง บางทีก็2วันทีนึงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเช้าไหนที่แดดมันเข้ามาจัดๆตรงเนี้ย ผมก็จะฉีดน้ำให้เขาเนาะ ง่ายๆ เพื่อไม่ให้เขาแห้งเกินไปเนาะ เนี่ยก็ถือว่า แค่นี้ก็เสร็จนะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปรดกันในช็อปนะคะ ไป รดน้ำกันต่อในช็อปค่ะ เอาละค่ะทุกคน ต่อไปก็จะรดน้ำในนี้นะคะ ขวัญก็จะทยอยรดไปนะคะ ให้มันได้ พอดีกับน้ำในหนึ่งถังที่ขวัญมีอยู่นะคะ เพราะขวัญจะไม่รดเยอะเนาะ กระถางละนิดละหน่อยเพราะว่าเขาชุ่มอยู่แล้ว ต้นกล้วยนิดนึง ทยอยหยอดให้อาหารเข้าไปแล้วก็มะเขือเทศนี่ขวัญจะลดเยอะหน่อยเนาะ เพราะเขาชอบน้ำ นิดๆนะคะ โอ้โห ใบเขากรอบมากเลยทุกคน อันนี้เขายังแบบว่าดินเขายังชุ่มอยู่เนาะขวัญก็จะหยอดนิดๆเหมือนให้อาหารเขาก็พอละ เหมือนเราให้อาหารเข้าไป แล้วก็จะหยอดมะเขือเทศเนาะ มะเขือเทศรดให้ชุ่มหน่อย อันนี้นี่น่าจะเก็บกินได้ทั้งปีนะทุกคน ตลอดหน้าหนาวนี่แหละคนว่าจะเก็บกินได้ตลอดหน้าหนาวนี่แหละ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ขวัญก็รดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการให้ปุ๋ยเขานะคะ เดือนหนึ่งอาจจะให้ครั้งหนึ่งก็พอนะคะ ไม่ต้องให้บ่อยมากเนาะแล้วก็ส่วนน้ำก็2 วัน 3 วันทีนึงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ปล่อยเขาให้เจริญเติบโตนะคะ มันอาจจะไม่เร็วปรูดปราดเหมือนเราปลูกข้างนอกนะคะ ทุกคนมันเขาก็อาจจะโตช้าหน่อย แต่เขาก็ยังมี ผลิตผลให้เราได้เก็บกินอยู่บ้างนะคะทำไปเพลินๆเนาะแล้วก็ทดลองไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ